เยอะไปเยอะไป ทำทุกวันทำได้นะแบบว่าทาบางๆแค่ห้านาทีทำทุกวัน อายุเยอะแล้วไงอายุเยอะมันก็ต้องรีบ ที่อะไรดูแลมากขึ้นกว่าเดิมฝ้าก็มาอะไรเงี้ยตรงเนี้ย ใครมั่นใจหน้าสดก็โอเคแต่เราไม่มั่นใจนี่หน้าสดเนี่ย ตรงนี้ก็มาตรงนี้ก็มา อายุเป็นเพียงตัวเลขนะคนเรา อันนี้คือ กาแฟกับมะนาว มันทำได้ทุกวันอยู่เรามีเวลาอะไรเงี้ย ก็ใช้ชีวิตไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องคิดมากแค่วันๆก็เอาชีวิตเราให้มันรอดก็พอแล้ว เดี๋ยวต้องใส่น้ำมันมันใส่น้ำมันมะพร้าว ใส่น้ำมันมะพร้าวด้วย ไม่ต้องใส่เยอะ เปลือง ทุกทุกคนมีเวลาเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมง มีเวลาเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงแค่ห้านาทีห้านาทีให้ตัวเองเนี่ยไม่ไม่ไม่เยอะเลย นี่ก็ใส่เยอะไป <laughs> ไม่เคยมีความพอดีเลย เอาให้มันแบบมาร์กหน้าได้ ใส่น้ำมันมะพร้าวมันก็แบบ ริ้วรอยอย่างเงี้ยดูตื้นตื้นขึ้นจริงนะทำทำถ้ามีเวลาคือทำได้ทุกวันน่ะ บางทีใส่แค่มะนาว หรือกาแฟก็พอ บางวันอยากให้แบบ ทาไปเลย ดูแลตัวเองง่ายมากทำได้ทุกวันถ้า ถ้ามีเวลา แค่ห้านาทีทุกคน ได้นะ ก็พอใจในผลลัพธ์ไง สิวอะไรก็ไม่ค่อยมีแต่มันก็มีบ้างช่วงนี้ฝุ่นกรุงเทพไม่ดีเลยเราก็ต้องดูแลตัวเอง บ๊ายบาย